สาวถ้ำนะทุกคน ชนะรางวัลด้วยวายกำลังมา โอ้ยอ่านประทันซื้อฟีเจอร์ไปเลยจ้ะรอบนี้ วันนี้เล่นสาวถ้ำด้วยการซื้อฟีเจอร์นะทุกคน จากทุน200ซื้อไปแล้ว50บาท แต่ว่าเบ็ดบาทเดียว นึกว่ามันจะเข้าหน้าฟ้าฟ้าสิ เห็นมันลงมาหลายหลาย โหคูณ20ซื้อฟรี50นะทุกคน ได้กำไรมาแล้ว46บาท ต้องเป็นซุปเปอร์แล้วปะ200ขนาดนี้ ไล่ไปเลยจ้า อีกหนึ่งครั้ง โอ้คูณ26นี่ซื้ออีกเลย โอ้ได้ scatter 4ตัว ปกติมันก็ได้4ตัวอยู่แล้วใช่ปะสาวถ้ำ เพราะว่าปกติมาดามเล่นแบบเล่นธรรมดาก็คือ มันไม่ค่อยเข้าหมุนฟรีเท่าไหร่ วันนี้เลย กลับมาซื้อ ก็คือเห็นน้องแถวบ้านเล่น มันซื้อฟรีอย่างเดียวเลย อีก6ครั้ง ซุปเปอร์ ถ้าถึง100คือซุปเปอร์ใช่ไหม เวลาเรา bet 1 บาท เอา71ดิ <laughs> อ้อยนะ รับรางวัล ป่าย ไปจ้าต่อไปแล้วก็จะค่อยๆหมุน ถือว่าซื้อมันก็ได้เยอะอยู่นะทุกคน ก็คือจากทุน200ขึ้นมา500ก็ถือว่าเราได้กำไรมา300บาท ถือว่าเราซื้อฟีเจอร์ไปประมาณ100บาท เพราะว่าเราซื้อ50บาท2ครั้ง นี่น้องเขียว หูได้700แล้วอะ เลิศ อีก3ครั้งจะโอ้โหเจ เจยังฉ่ำแต่ได้มา 0.60 สตางค์พะนะ ใครที่เข้ามาดูนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาดามด้วยนะ สนใจเข้ากลุ่มคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะทุกคน ยังคงอยู่ที่เบ็ด1บาทนะจ๊ะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะทุกคนร่วมพูดคุยกัน หรือว่าจะแชร์สูตรให้กันก็ได้เด้อ แต่ไม่ด่ากันนะ รางวัลก้อนโต ได้เศร้าเอส80ต่าง ปื๊ด แต่800แล้ว วันนี้มาเล่นเพื่อความบันเทิงนะทุกคน scatter เข้าหรือไม่ พอได้ลุ้นอีกแล้ว ช็อตนี้แหละมันต้องเข้าแล้วแหละ ฟรีแต่แม่เนาะ โอ้ยบ่ได้ <laughs> ลุ้นต่อไปทุกคน มันต้องเข้าแล้วป่ะ อือหือเข้าจริงๆด้วย อู้รู้สึกดีใจว่ะ ชนะรางวัลการหมุนฟรี10ครั้ง เริ่ม อีกหนึ่งครั้ง เลิศเวอร์ 30 บาท รับรางวัล ก็เลย <laughs> ได้มาแล้วนะทุกคน 839 บาท <laughs> บอกเลยว่าวันนี้เริ่มใช้ แบบว่าซื้อฟรี ซื้อฟรีตั้งแต่แรกเลย ถือว่าเป็นการเริ่มต้นด้วยดีนะทุกคน อีก5ครั้งนะ เดี๋ยวมาดามจะเลิกเล่นแหละ เป็นสไตล์มันนี่คอยเบามวนบอ ฮิฮิฮิ อีกหนึ่งครั้ง ไหลแต่แม่เนาะ <laughs> นั่นแหละทุกคนมันก็ได้อยู่ ได้มา 831 บาทจ้า